การเงินยุคดิจิทัล ในปัจจุบันเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในระบบการเงินขึ้นมาก เพื่อรองรับการเข้าสู่สังคมไร้เงินสด ทำให้การเงินการทำธุรกรรมทางการเงินและการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันสะดวกสบาย รวดเร็วและง่ายขึ้นมาก การเข้าใจเรื่องของการใช้จ่ายในยุคดิจิทัล จะทำให้เราสามารถเลือกใช้บริการทางการเงินได้อย่างเหมาะสม ปลอดภัย และเกิดประโยชน์สูงสุด วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงช่องทางการใช้จ่ายและการชำระเงินในยุคดิจิทัลกัน บัตรอิเล็กทรอนิกส์ คือบัตรพลาสติกใช้แทนเงินสด แบ่งเป็น สาม ประเภท ตามช่วงเวลาการใช้จ่ายเงิน หรือถูกหักบัญชีเงินฝาก ดังนี้ หนึ่ง บัตรที่จ่ายเงินทันทีที่ใช้ ได้แก่ บัตร เอ ที เอ็ม และบัตรเดบิต สอง บัตรที่จ่ายเงินหลังใช้ ได้แก่ บัตรเครดิต สาม บัตรที่ต้องเติมเงินก่อนใช้ ได้แก่ บัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อว่า e-wallet เช่น บัตรโดยสารรถไฟฟ้า และ Money Wallet ต่างๆ Online Banking คือการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันของธนาคารที่เราเปิดบัญชีเงินฝากเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน จ่ายบิล เช็คยอดเงินในบัญชี ซื้อของออนไลน์ เราก็สามารถทำรายการผ่านอินเทอร์เน็ตบนเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ ซึ่งเราทำรายการผ่านอินเทอร์เน็ต เรียกว่า Internet Banking แต่หากทำรายการผ่านแอปพลิเคชันทางธนาคารบนมือถือ เราจะเรียกการทำรายการประเภทนี้ว่า Mobile Banking พร้อมเพย์ คือการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝาก หรือบัญชี e-money ด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือ เลขประจำตัวประชาชน หรือหมายเลข e-wallet ของผู้รับโอน หากโอนเงินไม่เกิน ห้าพัน บาท ผู้โอนไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม การชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code คือการนำ คิว อาร์ Code มาใช้เป็นช่องทางการเข้าถึงข้อมูล การชำระเงินต่างๆ เช่น ชื่อและเลขบัญชีเงินฝาก หรือ e-wallet ของร้านค้า บางครั้งอาจระบุราคาสินค้าได้ด้วย ส่วนช่องทางการฝากถอน ก็สามารถทำได้สะดวกสบายเช่นเดียวกัน ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ เงินฝากดิจิทัล e-saving คือบริการเงินฝากที่ลูกค้าสามารถเปิดบัญชีได้ด้วยตนเอง ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือแอปพลิเคชันของธนาคาร โดยไม่ต้องไปที่สาขา และไม่มีสมุดคู่ฝาก ซึ่งส่วนใหญ่จะได้ดอกเบี้ยสูงกว่าบัญชีออมทรัพย์ทั่วไป แต่ต้องมีการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนผ่านจุดบริการของธนาคาร หรือผ่านระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนดิจิทัล National Digital ไอ ดี หรือ เอ็น ดี ไอ ดี กดเงินไม่ใช้บัตร คือบริการกดเงินสดออกจากตู้ เอ ที เอ็ม โดยทำรายการผ่านแอปพลิเคชันธนาคารบนมือถือแทนการใช้บัตร เอ ที เอ็ม สุดท้ายเรามีข้อแนะนำเมื่อโอนเงินผิดมาฝากกัน หนึ่ง ติดต่อธนาคารต้นทางเพื่อแจ้งปัญหา สอง นำหลักฐานการโอนเงินไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ สาม นำใบแจ้งความไปติดต่อธนาคารต้นทางเพื่อประสานงานกับธนาคารปลายทางติดตามเงินคืนให้ สี่ ธนาคารปลายทางจะคืนเงินให้ผู้โอนได้เมื่อได้รับความยินยอมจากผู้โอนเป็นลายลักษณ์อักษร ห้า หากผู้รับโอนไม่ยินยอมผู้โอนอาจต้องฟ้องร้องเพื่อขอเงินคืน ในยุคดิจิทัลที่ทำอะไรก็ง่ายดายสะดวกไปหมด แม้แต่การโจรกรรมข้อมูลหรือหลอกลวงให้เกิดภัยทางการเงินต่างๆมากมาย หากอยากป้องกันภัยทางการเงินที่อาจเกิดขึ้น ให้ลองทำพฤติกรรมเหล่านี้ให้เป็นนิสัยอยู่เสมอ เพื่อความปลอดภัยทางการเงินของการใช้เงินในยุคดิจิทัล ขอบคุณสาระดีๆจาก Satang Story ของธนาคารแห่งประเทศไทย